วันนี้ครับเราอยู่กับการทำเอฟเฟกต์ภาพสเก็ตในตัวโปรแกรม apoweredit นั่นเองครับ จะเป็นไงติดตามรับชมคลิปวันนี้กันเลยดีกว่านะครับ ก็อย่างแรกครับ เรามาดูตัวอย่างก่อนเลยดีกว่านะครับ ซึ่งตัวอย่างจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ผมก็ถ่ายไว้เรียบร้อยแล้วครับ ทำเอฟเฟกต์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ จะเป็นภาพแนวอย่างนี้เลยนะครับ เป็นแนวสเก็ตนะครับนะภาพวาดนั่นเองนะครับ วันนี้แบบของเราก็จะเป็นเสาชิงช้านั่นเองนะครับ โอเคประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มการทำงานกันเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกครับเราก็ทำการตัดฟุตของเราให้เรียบร้อย แล้วก็ทำการปรับแต่งสีให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งผมแนะนำไว้ว่าควรจะปรับให้มันเป็นอะไรที่มันเข้มๆหน่อยนะครับผม สำหรับวิธีการปรับนะครับโทนสีต่างๆนะครับ ก็มาที่ตัวนี้นะครับ shortcut ข้างบนนะครับ มันจะเขียนว่า color correction นะครับ กดลงไป1ครั้งนะครับ เราสามารถปรับ contrast ให้มันสว่างหรือให้มัน เข้มขึ้นนะครับ ได้ตรงนี้นะครับ brightness อาจจะสว่างหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับ โทนนะครับ เราสามารถปรับโทนได้ครับให้มันโทนไปไหนนะครับ นะครับ โทนก็เป็นโทนประมาณเดิมนะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะไฮไลท์ครับ ดึงให้มันสว่างขึ้นหน่อยนะครับ shadow ครับ ดึงไปนะครับ สว่างนิดหนึ่งครับ ให้สว่างอย่างนี้เลยนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วกดโอเคลงไปนะครับ ต่อมาครับ มาที่คำว่าฟิลเตอร์นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมาคำว่าฟิล์มนะครับ กดฟิล์มลงไป1ครั้งนะครับ แล้วลงมาข้างล่างเลยครับ มันก็จะมีตัวที่เป็นตัวที่เขียนว่าสเก็ตอยู่ตรงนี้นะครับ ผมครับ ดึงตัวสเก็ตของเรานะครับ มาวางไว้ใต้คลิปของเราตรงนี้เลยนะครับ มันก็จะได้ลักษณะแบบนี้มานะครับ อย่างนี้นะครับ เท่านี้เองครับ เราก็จะได้ภาพที่เป็นภาพแนวสเก็ตในตัวโปรแกรม apoweredit แล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องจากลากันเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับคราวหน้าละกันครับ สวัสดีครับ